สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเรามาต่อกันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ม.3 เล่ม 1 นะแบบฝึกหัดท้ายบทครับ หน้า 97 นะ ต่อข้อ 2 นะ ข้อ 2 ใหญ่ครับ ข้อ 2 ใหญ่ถึงข้อ 5 แล้วกันนะครับ คลิปนี้ เรามาเริ่มเลยครับ เขาบอกว่าโฟกัสมีอายุมากกว่าโฟโต้ 4 ปีครับ ถ้ากำลังสองของผลบวกของอายุทั้งสองเท่ากับ 256 อยากทราบว่าโฟโต้อายุเท่าไหร่ มาเริ่มเลยตัวนี้ โจทย์ถามหาใครนะครับ โจทย์ถามหาอายุของโฟโต้ใช่ไหม โจทย์อยากทราบว่าอายุของโฟโต้ครับ อายุของโฟโต้อายุเท่าไหร่ เราก็ให้ก่อนเลยครับ ให้ x ดีกว่าครับให้ x แทน อายุ ของโฟโต้ครับ นี่นะครับให้ x ครับผมแทนอายุของโฟโต้นะ ถ้า x แทนอายุของโฟโต้ครับโฟกัสครับมีอายุมากกว่าโฟโต้4 ปี ถ้าโฟโต้มี x โฟกัสต้องมากกว่าครับก็บวกอะไรเข้ามาบวก4เข้ามาครับ นะ จะได้ครับ จะได้โฟกัสครับ โฟกัส มี อายุ นะครับ x บวกอะไรครับ x บวก4 ปี มาจากตรงไหนอ่ะ นี่ ก็โฟโต้มี4โฟกัสขอโทษโฟโต้มี x โฟกัสมากกว่าอยู่4 ปีก็บวกเพิ่มมาอีก4ก็เป็นของโฟกัสครับผม จากตรงนี้ครับ กำลังสองของผลบวกเท่ากับตัวนี้นี่ จาก เขาบอกว่าอะไรครับ กำลัง สอง ของผล รวม ของอายุ ของ ทั้ง สองคน เท่ากับ256ครับผม จะได้สมการยังไงครับจะเขียนสมการได้ไง นะจะเขียนสมการผลบวกของทั้งสองคนก็เอามาบวกกันก่อน เอาโฟโต้บวกกับของโฟกัส แล้วค่อยกำลังอะไรครับแล้วค่อยกำลังสองครับ จะได้เท่ากับ256นี่คือของประโยคนี้ เนี่ยกำลังสองของ ผลบวกของอายุของทั้งสองคนเนี่ยอันนี้ของโฟโต้อันนี้ของโฟกัสบวกกันแล้วกำลังสองจะได้ตัวนี้ นะครับจัดรูปข้างในให้สวยงามครับ x บวก x ได้อะไรครับ ได้ 2x บวก4ครับผมแล้วก็ทั้งหมดกำลังอะไรครับ กำลัง2เท่ากับ256พอได้ตัวนี้ครับกระจายครับกำลัง2สมบูรณ์ได้หน้ากำลัง2ครับผมบวก2หน้าหลังครับได้ 16x ครับแล้วก็บวกหลังกำลัง2ได้16เท่ากับ0ได้ตัวนี้ นะครับเท่ากับ0ไม่ได้ ต้องย้ายตัวนี้มาลบครับ256แล้วก็ค่อยเท่ากับ0ถึงจะถูกต้อง เขียนเลยแล้วกัน นะครับตัวนี้ก็จะได้เป็น 4x กำลัง2บวก 16x ครับผมลบ240เท่ากับ0ครับนี่ไง บวก16ลบ256ครับต้องเอามาลบกันค่าที่ได้ติดลบ หารอะไรหมดเลยครับหาร4ได้ครับ ตอนนี้หาร4ได้ได้ไปแล้วครับได้เป็น x กำลัง2บวก 4x แล้วก็ลบ60เท่ากับ0เลือกอะไรดี60ครับแล้วก็บวกลบกันได้4ต้องเลือกอะไรอะไรคูณกันได้60ต้องเลือก x คูณ x ครับตัวหน้า60ก็คือ6คูณกับ10ใส่ลบ6บวก10ครับ จะได้ x กี่ค่าครับจะได้ x 2ค่าครับผมจะได้ x ลบ6เท่ากับ0หรือ x บวก10เท่ากับ0ครับได้ x 2ค่าก็คือได้ x เท่ากับ6แล้วก็ x เท่ากับ ลบ10ตัดตัวไหนทิ้งตัดตัวนี้ทิ้งไปเลย x แทนอายุของคนไม่มีทางติดลบเด็ดขาดครับผมนะ โอเคไหม x จะบอกว่าไงมีอายุลบ10ปีอย่างนี้ไม่ได้นะครับดังนั้นครับโฟโต้ครับผม ไม่ใช่โฟโต้โฟโต้แหละถูกแล้วโฟโต้ครับ มี อายุ6ปีถ้าโฟโต้มีอายุ6ปีโฟกัสมีอายุเท่าไหร่ลูก โฟโต้มีอายุ6โฟกัสก็จะมี6บวก4ก็คือ10ปีนั่นเองนะครับตรงนี้ นี่ก็เสร็จครับข้อ2ครับอันนี้ข้อ2นะ ข้อ2นะแก้สมการแทนตัวแปรออกมาแล้วก็ใช้ความรู้ของเราครับแก้ออกมานะครับเสร็จแล้วนะไปดูต่อข้อ3ครับลบทิ้ง ข้อ3ข้อ3เขาบอกว่าอะไรครับพื้นห้องเรียนห้องหนึ่งครับมีพื้นที่เท่ากับ180ตารางเมตรและมีความยาวยาวกว่าด้านกว้าง3เมตร วาดรูปประกอบเลยครับข้อนี้ นี่ครับพื้นห้องเรียนเป็นห้องหนึ่ง น่าจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแหละ นะพอมีด้านกว้างกับด้านยาวครับ นะ เขาบอกว่าด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง3เมตรถ้าด้านกว้างยาว x ด้านยาวจะยาว x บวก3นี่ไง ให้ x แทน ความยาว ด้านกว้าง จะได้ ด้านยาวนะครับ ยาวกว่าด้านกว้าง3เมตรก็คือยาวเท่าไหร่ยาว x บวก3เมตร นี่จบได้ตัวนี้โจทย์บอกพื้นที่มาครับผม จาก พื้นที่ครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมเนี่ยนะตัวนี้ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วกันใช้ตัวนี้นะครับ มีกว้างยาวสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้นะครับก็คือกว้างคูณอะไรครับ กว้างคูณยาว ตัวนี้ พื้นที่เท่าไหร่ครับพื้นที่180ครับ พื้นที่180กว้างเท่าไหร่กว้างเป็น x ยาวเป็นเท่าไหร่เป็น x บวก3จบเห็นไหม ตัวนี้คือพื้นที่ครับพอทเท่ากับอันนี้คือกว้างครับคูณกับยาวครับนี่ไง แก้ออกมาครับ คูณ x เข้าไปก็เป็น x กำลัง2บวก 3x ย้าย180มาลบครับ ก็เท่ากับ0ครบองค์ประชุม แยก2วงเล็บเลยครับ อะไรคูณกันได้180ครับผมแล้วก็ต่างกันอยู่ประมาณ3ตัวนั้นก็คืออะไรครับ x กับ x ก่อนอะไรคูณกันได้180ครับ12คูณกับ15เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลบ12บวก15เนี่ยมันต้องการบวก3ลบ12บวก15ได้บวก3ได้ x 2ค่าครับ ได้ x ลบ12เท่ากับอะไร เท่ากับ0หรือ x บวก15เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ0ได้ x เท่ากับ12แล้วก็ได้ x เท่ากับลบ15ความกว้างเป็นลบไม่ได้ครับตัดทิ้งไปก็จบกับได้ตัวนี้โจทย์ถามหาอะไรครับ พื้นห้องเรียนนี้กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นี่ไง เราก็ตอบเลยดังนั้น ด้านกว้างยาว ด้านกว้างยาวยาวเท่าไหร่ลูก ยาว12เมตร ด้านยาวล่ะ ด้านยาวยาว ยาวอะไรครับยาว x บวก3ก็แสดงว่ายาว12บวก3ก็คือกี่เมตร15เมตร จบนี่ไง แล้วตัวนี้ออกมาอันนี้คือข้อ3ครับ นะครับเห็นไหมทำได้ตัวนี้เนาะเสร็จเนาะไปลบทิ้งนะไปดูต่อข้อ4ครับ ข้อ 4เขาบอกว่าอะไรครับ ปีนี้คุณพ่อมีอายุ 3 เท่าของยายไหม ถ้า 10 ปีที่แล้วนะครับกำลังสองของอายุของคุณพ่อมากกว่ากำลังสองของอายุอยู่ยายไหม 1,200 โอ้โห ตายแล้วนะครับเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับนั้นแสดงว่าตัวนี้มันต้องเล่นกับปัจจุบันกับอนาคตด้วยนะครับนะถ้า 10 ปีที่แล้วก็คือถามหาแล้วถามหาอดีตถูกต้องไหมอันนี้คืออดีต เวลาเราพูดถึงอดีตอะถ้าปัจจุบันเราอายุ 20 เมื่อ 10 ปีที่แล้วเราอายุเท่าไหร่ 10 เราลบอะไรมาเราลบ 10 ถ้าปัจจุบันเราอายุ 15 เมื่อ 10 ปีที่แล้วเราอายุเท่าไหร่ 5 เห็นไหมมันจะลบ 10เนี่ยเรามันเป็นอดีต ถ้าเป็นอนาคตก็จะบวกเข้ามา เรามาเริ่มจากตรงไหนดี เรามาเริ่มจากตรงนี้ครับ คุณพ่อมีอายุเป็น 3 เท่าของยายไหม ปีนี้นะข้อ 4นี่เราพูดกันที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันว่าไงคุณพ่อมีอายุเป็น 3 เท่าของยายไหม ปัจจุบันนะครับให้ x แทนอายุของยายไหม จะได้พ่อเท่าไหร่ครับ จะได้ครับ พ่อมีอายุเท่าไหร่ครับ มีอายุ 3 เท่าของยายไหมก็คือ 3x ปี นี่ไง อันนี้เราพูดถึงอยู่ตอนไหนเนี่ย เราพูดถึงปัจจุบัน ถ้า 10 ปีที่แล้วครับ ถ้า 10 ปีที่แล้ว ถ้า 10 ปีที่แล้ว อันนี้พูดถึงอะไรครับ พูดถึงอดีตปะเนี่ยตรงนี้ถ้า 10 ปีที่แล้วครับ ยายไหมมีอายุกี่ปีครับ ยายไหมก็มีอายุเท่าไหร่ x ลบ 10 ปี คุณพ่อล่ะครับ พ่อมีอายุลืมเขียนอายุครับ เดี๋ยวงง ยายไหมมีอายุนะครับ x ลบ 10 ปีเนี่ย x ลบ 10 ปี พ่อมีอายุเท่าไหร่ พ่อก็มีอายุนะครับผมมีอายุนะครับผม 3x ลบ 10 ปี เหมือนกันลบ 10 เหมือนกันเนี่ยเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แต่เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยครับที่เราเอามาคิดครับ เมื่อ 10 ปีที่แล้วเราจะอายุพวกนี้มาคิดอะไรครับกำลังสองของคุณพ่อครับ อายุของคุณพ่อกำลังสองของอายุของคุณพ่อนั้นแสดงว่าได้ตัวนี้ครับ 3x ลบ 10ครับผมกำลังสองมากกว่ากำลังสองของอายุของยายไหมครับ นี่คืออายุของยายไหม อายุของยายใหม่กำลังสองด้วยนะครับผม นะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่ครับมากกว่าอยู่120ปีนี่ได้120เอ้ยขอโทษ 1,200 ปี มากกว่า 1,200 นะครับ ถามว่าปีนี้ยายใหม่อายุเท่าไหร่ ก็ก้อนนี้มากกว่าก้อนนี้อยู่ 1,200 ก็เวลาเอามาลบกันมันก็จะเท่ากับ 1,200 ครับนี่เราจะได้สมการอย่างนี้ครับผม ตัวนี้ก็จะได้ครับ นี่จากประพจน์ตัวนี้นะนี่จากข้อความนี้ครับ นี่จากข้อความนี้ จะได้ข้อความนี้ออกมา จะได้ข้อความนี้ออกมา นี่นะนี่จากข้อความสีฟ้า พอได้ตัวนี้เราก็เริ่มแก้ครับกำลังสองสมบูรณ์ก็ต้องมาครับหน้ากำลังสอง ได้เลยครับได้ 9x กำลังสองบวกเอ้ยก่อนนี้โทษลบ2หน้าหลังเป็น 60x แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือบวก100อันนี้คือก้อนหน้า ก้อนหลังครับหน้ากำลังสอง ลบ2หน้าหลังก็คือลบ 20x แล้วก็บวกกับหลังกำลังสองได้100เท่ากับ 1,200 ดูครับ featuring กันทีละตัวดีกรีที่มันคล้ายกัน x กำลังสองเหมือนกัน ก็ได้เป็น9ลบ1เหลือ8ครับ 8x กำลังสอง ลบ 60x ลบลบเป็นบวกครับเจอกันเป็นบวกบวก 20x ก็จะเหลือลบ 40x 100ลบเจอบวกก็เป็นลบนะครับลบ100 100ลบ100หาย นะอย่าเอาบวก100บวก100นะแต่มันลบกันอยู่เนี่ยมันหาย ย้าย 1,200 มาลบครับก็ลบ 1,200 เท่ากับ0หารอะไรหมดเลยหาร8น่าจะลงอยู่ครับ หาร8หมดเลยก็จะได้ x กำลัง2 5 8 40 8 1 8 เศษ4 8 5เหลือ150ครับเท่ากับ0ตัวนี้ก็แยก2วงเล็บเลยครับไม่ต้องรอช้า คู่หน้าได้เป็น x กับ x คู่หลังเลือก10กับ15ครับ ใส่บวก10ลบ5นั้นแสดงว่าได้ x 2ค่าก็คือ x บวก10เท่ากับ0หรือ x ลบ15ครับผมเท่ากับ0ก็ได้ x ลบ10ครับผมแล้วก็ x เท่ากับ15อายุเป็นลบได้ไหมไม่ได้ครับ ต้องได้ x เท่ากับ15นั่นแสดงว่าโจทย์ถามหาอายุของ ยายใหม่ครับก็ตอบได้เลยครับ ดังนั้นครับ อายุ ยายไหมดีกว่า ยายไหมครับผม มีอายุเท่าไหร่ครับ15 ปี นี่ตัวนี้นี่ไงนี่เสร็จนะครับ กำลังสองของพ่อมากกว่ากำลังสองของยายไหม อยู่ 1,200 ก็คือตัวนี้เอามาลบกันเราจะรู้ว่ามากกว่าใดเหมือนครูมี10นักเรียนมี5ครูมีมากกว่านักเรียนอยู่5จริงไหมเวลามาลบกันเนี่ย เอาตัวมากตั้งก่อนแล้วก็ตัวน้อยตั้งลบกันนะครับคำว่ามากกว่าน้อยกว่าตัวนี้ นะข้อ4ไปดูต่อข้อสุดท้ายของคลิปนี้ครับข้อ5ครับลบนะ ข้อ5ครับ ข้อ5เอานี้ออกเลย นี่มีแผนที่ให้ครับ ลูกเสือ2หมู่ครับเริ่มเดินทางไกลพร้อมกันจากโรงเรียนไปยังค่ายพักแรม เนี่ยค่ายอยู่นี่ โรงเรียนมาค่ายพักแรม ตามแผนรูปตามแผนผังดังรูปถ้าลูกเสือหมู่หนึ่งออกเดินทางไปทางทิศใต้ นี่ เนี่ยเดินทางมาทางทิศใต้นี่ค่ายพักแรมน่าจะอยู่นี่ อันนี้โรงเรียนครับ อันนี้ค่าย อันนี้โรงพยาบาลครับรบนี่โรงพยาบาล นะ ถ้าหมู่หนึ่งเดินออกไปทางทิศใต้ และหมู่สองเดินออกไปทางทิศตะวันออกเอ้ยเดินไปคนละทาง หมู่หนึ่งเดินมาทางนี้หมู่สองเดินมาทางนี้ เมื่อเวลาผ่านไป40นาที ลูกเสือหมู่สองเดินทางได้ระยะทางมากกว่าลูกเสือ หมู่หนึ่งอยู่1กิโล ลูกเสือทั้งสองอยู่ห่างกัน5กิโลเมตรนี่ อยู่5กิโลเมตรตัวนี้5กิโล ถ้าหมู่หนึ่งเดินมาได้ x หมู่สองต้องได้ x บวกอะไรครับ x บวก1เพราะว่าหมู่2เดินได้มากกว่าหมู่1อยู่1กิโล นะเราก็เขียนหน่อยอ่ะ อันนี้หมู่1นี่หมู่1ม1เนี่ยม1เดินมาทางนี้ อันนี้หมู่2ม2เนี่ยหมู่2เนี่ยเดินไปทางนี้ ผ่านไป40นาทีได้ระยะทางต่างกันก็คือหมู่2เนี่ยจะเดินได้ไกลกว่า พอเดินเสร็จปุ๊บระยะทางทั้งสองที่เดินได้อ่ะ หมู่1ได้ถึงตรงนี้หมู่2ได้ถึงตรงนี้ ระยะทางที่เดินออกมาได้เท่าไหร่ครับ ได้5กิโลเมตร นี่ดี5 km แล้วกัน กิโลเมตร นี่ดังรูป อยากทราบว่าลูกเสือหมู่หนึ่งเดินทางไปแล้วกี่กิโลเมตรอยากทราบ x ครับ ตัวนี้เราเห็นปึ๊บ ขึ้นมาตัวนี้ปึ๊บตัวนี้ อันนี้มันสามเหลี่ยมอะไรเนี่ยสามเหลี่ยมมุมฉากไหม สามเหลี่ยมมุมฉากให้นึกถึงอะไรเลยให้นึกถึงพีทาโกรัสครับ จากพีทาโกรัสครับนี่ นะอันนี้เราอาจจะต้องกำหนดให้ก่อนนะอันนี้พาทำเร็วมากเลย เราอาจจะให้ครับให้หมู่หนึ่งครับ หมู่หนึ่ง เดินทางได้ x กิโล จะได้ ว่า หมู่สอง เดินทางได้ เท่าไหร่ครับมากกว่าหมู่หนึ่งอยู่1กิโลก็ 1x บวก1กิโล ตัวนี้ แล้วก็วาดรูปตัวนี้ประกอบไปซะ จากพีทาโกรัสก็จะได้ด้านที่ยาวที่สุดก็คือ จะได้ครับด้านที่ยาวที่สุดคืออะไรครับคือ5ยกกำลังสองจะเท่ากับ2ด้านนั้นกำลังสองแล้วบวกกัน นี่ก็จะจบ5กำลังสองได้25 x กำลังสองบวกตัวนี้กำลังสองสมบูรณ์ครับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองก็คือ1นั่นเอง ตัวนี้ได้0ตัวนี้ featuring กันได้ 2x กำลังสองบวก 2x บวก1ลบ25นี่ไง อันนี้ก็เป็น1อันนี้ก็เป็น1ได้2 2x อยู่ตรงนี้1เป็นเจ้าที่อยู่ย้าย25มาลบได้ตัวนี้ ตัวนี้เขียนใหม่ได้เป็น0เท่ากับ 2x ครับผม กำลัง2บวก 2x แล้วก็ลบ24ครับ ได้0เท่ากับอันนี้หารอะไรหมดเลยหาร2นะครับ หาร2จะง่ายก็จะเหลือ x กำลัง2บวกอะไรครับ บวก x แล้วก็ลบ12แยก2วงเล็บครับ แยก2วงเล็บ ได้เป็น x กับ x 12เลือก3กับ4ครับผมใส่ลบใส่บวก จะได้ครับผม จะได้ x กี่ค่าจะได้ x 2ค่าครับ x ลบ3เท่ากับ0หรือ ตัวนี้คือ x บวกอะไรครับ x บวก4เท่ากับ0จะได้ x เท่ากับ3แล้วก็ได้ x เท่ากับ ลบ4ระยะทางติดลบได้ไหมไม่ได้ครับผมก็ตอบ นั่นแสดงว่าให้หาระยะทางของหมู่หนึ่งว่าเดินได้แล้วกี่กิโลตอบเลย ดังนั้น หมู่หนึ่ง เดินทางได้ ระยะทาง 3 กิโลเมตรนี่ไงจบ ถ้าหมู่ 1 เดินได้ 3เนี่ยหมู่ 1 เดินได้ 3 หมู่ 2 จะเดินได้ 3 บวก 1 ก็คือ 4 กิโลนี่ไงได้ตัวนี้ครับข้อนี้ นะครับใช้พีทาโกรัสเข้ามาเกี่ยวนะเห็นไหมม.2 ม.2 เรียนแล้วอย่าลืมเอามาใช้ด้วยด้านที่ยาวที่สุดกำลังสองเท่ากับอีก2ด้านนั้นกำลังสองบวกกัน นะ ก็จะได้คลิปนี้ออกมานะเสร็จละ4ข้อนี้ เดี๋ยวอีก3ข้อนี้ ขอทำอีกคลิปหนึ่งครับมันใส่ธงหมดเลยครูว่ามันน่าจะ ซับซ้อนนิดหน่อยนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมนะทำข้อ2ถึงข้อ5นะนี่ทำ4ข้อนี้นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ